สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนูดีกะ มีสิ่งดีๆมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะค่ะ อืม เกี่ยวกับการนอนหลับเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับสุขภาพเฮานี่ล่ะค่ะ เออ หนูดีก็สิมาเว้าถึงหัวข้อหยังคะ หัวข้อว่า อ่าสมองส่วนใดเนาะค่ะ ที่ อ่าช่วยให้เรานอนหลับได้ดีค่ะ เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ ก็หนูดีก็ขอฝากกด อ่าไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง อ่ากดติดตาม กดกระดิ่งให้หนูนำหนูดีนำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะเว้าถึงสมองนะคะหาสมองอ่าส่วนใด อ่าที่เกี่ยวอ่ามีความสัมพันธ์กับการนอนหลับของคนเฮาเนาะค่ะเนาะ แบ่งได้เป็นสองอ่าส่วนใหญ่ๆค่ะก็คือ อ่าเพิ่นเอิ้นว่า สมองอ่าที่เรียกว่าดาไฮโพทาลามัสค่ะอืม อ่าซึ่งอยู่ในสมองส่วนหน้า ซึ่งอยู่ในสมองส่วนหน้าของคนเฮาเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็ยังมีอ่าโฟน หัวสมองโฟนค่ะอ่า อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางค่ะ ศูนย์กลางศูนย์กลางของระบบอ่าการควบคุมประสาทอัตโนมัติเนาะค่ะเพิ่นว่า อ่าทำหน้าที่ควบคุมหยังคะทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิของร่างกาย ของร่างกายการเต้นของหัวใจค่ะการเต้นของหัวใจ และหากความดันเลือดค่ะ และยังความต้องการพื้นฐานของร่างกายเนาะค่ะ ยกตัวอย่างอย่างน้ำอาหารพวกนี้เนาะค่ะเนาะการนอนหลับการพักผ่อน แล้วก็รวมถึงการสร้างและควบคุมค่ะแล้วก็รวมถึงการสร้างและควบคุมฮอร์โมน ต่างๆในร่างกายของคนเฮาเนาะค่ะเนาะอืม แล้วมาเบิ่งส่วนที่สองค่ะส่วนที่สองนี่แก อ่าส่วนที่สองนี่แบ่งออกเนาะค่ะเนาะส่วนส่วนที่สองนี่ก็คืออ่าก้านสมองค่ะเพิ่นว่าแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ เอ่อสามส่วนนี้สามส่วนย่อยๆเนาะค่ะคือส่วนสมองส่วนกลางค่ะ แล้วก็หาพอนค่ะ แล้วก็ยังมีเมดาเมดัลลาออบอ่าลองอะลองกาตาค่ะเพิ่นว่าอืม อาการสมองนี่สิทำหน้าที่หยังเป็นศูนย์กลางการควบคุมการนอนหลับของคนเฮาเนาะค่ะเนาะเอ่อความรู้สึกตื่นตัวหรือ อ่าความความมีสติสัมปชัญญะค่ะเพิ่นว่าอืม เอ่อ สมองก็ เว้าถึงเนาะค่ะมันก็เป็นส่วนที่สำคัญของร่างกายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราอดนอนหลายๆก็ ก็มีผล กระทบถึงสมองคือเพิ่นว่าล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะที่หนูดีนำมาฝาก พี่ฝากน้องค่ะ เอ่อ ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายล่ะค่ะเอามาเว้าสู่กันฟังค่ะ ว่าการนอนหลับเนี่ยมันบ่ได้เกิดขึ้นเองค่ะมันก็คือเป็นกระบวนการในร่างกายของคนเราเนี่ยเอ่อ จงใจเอ่อเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อืม แล้วหนูดีก็ บ่มีหยังหลายค่ะ หนูดีก็มีคำคมมาฝากอีกล่ะค่ะค่ะอยู่กันจั่งใดให้มีความสุขเพิ่นว่า หนึ่งหัวเราะค่ะ สอง ชื่นชมกันค่ะ สาม พบกันครึ่งทางค่ะ สี่ เอ่อ รับฟังกันและกันค่ะ ห้า บ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ หกใช้เวลาร่วมกันค่ะ เจ็ดขอโทษถ้าเราทำผิด แปดซื่อสัตย์จริงใจต่อกันค่ะเพิ่นว่า ก็สิเฮ็ดให้เรามีความสุขค่ะ แล้วก็ยิ้ม เออ รอยยิ้มนี่บางเทื่อถ้าสมมุติว่าเรายิ้มเนี่ย มันก็สิเกิดอาการอารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะมีความสุขออกมาค่ะ ลองไปยิ้มใส่กระจกเบิ่งเด้อค่ะเด้ออืมยามมื้อเช้ายิ้มเบิ่งค่ะ อืม เห็นเจ้าของยิ้มในกระจกแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ มีความสุขค่ะ เราก็สิแจ่มใสตลอดทั้งมื้อล่ะค่ะ เฮ็ดงานก็ม่วนค่ะ แล้วสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงพ้อกันเทปหน้าค่ะ ตอนนี้โรคโควิดระบาดเนาะค่ะเนาะ เอ่อ โรคโควิดระบาด ส่งผลกระทบกับหนูดีอย่างหนักค่ะ อ่ารอบแรกอันนี้ก็รอบที่สองมาอีกแล้วค่ะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ คนเราบ่ฮู้วันข้างหน้าค่ะฮู้แต่ว่ามื้อนี้นั่งเว้าเกี่ยวกับการนอนหลับ เออเกี่ยวกับสมองค่ะเกี่ยวกับร่างกาย แต่บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิตื่นขึ้นมา ได้นั่งเว้าแบบนี้บ่ฮู้ บ่ก็บ่ฮู้คือกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ รักเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ไปละค่ะบ๊ายบาย